อ่ะพี่เชอร์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เชอร์
ฮอตตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
ไงดีคะ
เอาต่อไปเยอะๆนะคะ
งานก็เยอะ เออ
ซีรีส์ก็มานะคะ
ใช่ใช่ก็ภาพยนตร์ก็ไปแล้ว
ไงดีคะมัน
เดี๋ยวมีซีรีส์กลางปีนะคะ ใน Years of You แต่ละปีที่มีเธอ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
เป็นไงบ้างคะพอ
ช่องวันสามสิบเอ็ด ค่ะ
ว้าวเลิศหนู
อ่ะ อ่ะ
อ่าพออิสระเราเป็นไงคะการรับวงรับงานการตัดสินใจต่างๆนานาลูก
ก็งานแรกก็งานนี้เลยค่ะ
เออประเดิมเนาะ
อันนี้คือเป็น
<laughs> ใจ
ประเดิม
เป็นเป็น
ประเดิมเลยใช่ในการที่จะรับงานก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามีโอกาสที่หลากหลายด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเองก็รู้สึกดีใจมากๆที่ที่ได้รับอะไรแบบแบบนี้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงบริหารจัดการข้างในของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อยู่ในฐานะผู้จัดการวง แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่เคยได้รับมาเลยจริงๆนะคะหวังว่าจะพัฒนาต่อไปแล้วยังมีโอกาสถ้าเกิดว่าอยากให้ช่วยอะไรก็ยังแบบพร้อมที่จะกลับไปทำงานด้วยเสมอค่ะ
อย่างพอมาเป็นอิสระรับงานเองการตัดสินใจมันยังไงพี่เชอร์มันเหมือน
การตัดสินใจเหรอตามใจฉันพอสมควรค่ะ
เอ้ามันมันต้องแบบขั้นตอนในการแบบ
จริงๆมีผู้จัดการคอยช่วยดูแล้วก็มีทีมหลายๆคนที่คอยแบบเป็นที่เป็นที่ปรึกษาให้ค่ะอืมว่าเออยังไงดีนะเราจะแบบไหนดีประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แต่มันง่ายขึ้นไหม
มันง่ายขึ้นไหมก็ไม่รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเท่าไหร่นะคะใช่
แปลว่าจริงๆแล้วก็คือวิธีการทำงานมันไม่ได้เปลี่ยนไปมาก
ไม่ได้เปลี่ยนไปมากค่ะใช่แค่ลดขั้นตอนลงบางอย่างนิดเดียวเองแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ยังมีอะไรก็ยังกลับไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่ที่ที่ บี เอ็น เค อยู่เสมอเลยค่ะอืม
แสดงว่าตอนนี้เราก็ยังอยากเป็นอิสระเรื่อยๆยังไม่มีใครมาตามจีบไปร่วมใช่ไหมคะ
จริงๆก็ยังค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นหลักมากกว่านะช่วงนี้ค่ะเพราะเดี๋ยวมีเว้นว่างไปขอไปเรียนต่อไปทำตามความฝันอีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อหรือว่าเพราะการที่พี่เธออยากไปเรียนต่อมันทำให้การตัดสินใจในตอนนั้นมันถึงอยากที่จะเป็นอิสระ
ก็ด้วยค่ะเพราะว่าเราเรามีมีความฝันว่าอยากจะไปอยู่ต่างประเทศสักปีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีโอกาสที่แบบเออมันก็ไม่ได้ทำงานเต็มที่สักอย่างนึงแล้วก็ไม่อยากจะเขาเรียกว่าคอมมิตรับปากอะไรกับใครยาวๆแล้วก็เป็นโปรเจกต์สั้นๆกันละกันนะคะรวมถึงถ้าในอนาคตมีอะไรพูดคุยกันเราเดี๋ยวเรามาพิจารณากันอีกที
เนาะ พี่เธอจะไปปีหนึ่งเลยเหรอ
ใช่เอ้ยทำได้บินบินไปกลับกลับไม่ได้ไกลมากอยู่ญี่ปุ่นเอง
มี feel บอกว่าบินไปบินกลับ
เออ
โอ้เรามีตัวอย่างเป็นบิวกิ้นอยู่
พี่เธอพี่เธอจะไปประเทศอะไร
ชื่นชมนะคะชื่นชมมากชื่นชมมาก
ใช่ใช่เพราะบิวกินก็บินบ่อย
พี่เธอจะไปประเทศอะไรนะคะ
จริงจริงจริง ไปญี่ปุ่นค่ะไปอยู่ญี่ปุ่นปีหนึ่ง
อ๋อ เขาอังกฤษยังแค่นี้เราสบายเลยเออแปลว่าก็คือยังไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าหายไป
เออเราสบายสบายเราเราชื่นชมมาก ไม่ค่ะแล้วเดี๋ยวยังมีอะไรอัปเดตอยู่กับแฟนๆอยู่เสมอรวมถึงก็ยังมีภาพยนตร์ที่รอต่อคิวถ่ายทำอยู่
อ่า
ใช่เราก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ
อยากย้อนดูไปเรียนต่อเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรียนต่อเกี่ยวกับการบริหารจัดการค่ะอืมก็มาต่อยอดตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็เชอได้โอกาสในการทำงานเป็นผู้จัดการวง
อืม
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท โดยที่แบบมาจากประสบการณ์จริงๆแต่เชออยากจะรู้รอบรอบมากขึ้นหรือว่ามีพื้นฐานที่แน่นขึ้นก็เลยตัดสินใจจะไปเรียนต่อในด้านนี้ค่ะอืม
อ่าอ่า คือเพื่อเอามาใช้กับ
เพื่ออันไหนก็ได้ถ้าเขาอยากจะ
ใช้กับตัวเอง
จ้างเราก็มาคุยเรื่องเงินเดือนกัน
เออ
หรือหรือจริงๆแล้วเราเตรียม
หรือใครอยากจะจ้างก็ว่ากัน
หรือจริงๆแล้วเราเตรียมจะเปิดค่ายของตัวเอง
management ได้ฮะ อะไรนะ
หรือจริงๆแล้วเราจะเตรียมเปิดค่ายเป็นของตัวเองหรือเปล่า
ว้ายเปิดค่ายเป็นของตัวเองเลยเหรอ ขอขออีกสักสิบปีแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้ยพี่เลยเหรอ
เดี๋ยวอีกสักสิบปีแล้วกัน ขอขอผู้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเออ
แผน แผนที่พี่เธอเตรียมไว้คือจะไปเมื่อไหร่ยังไงอะ
ก็ประมาณปลายปีนี้ค่ะ แต่ว่ามีถ่ายทำภาพยนตร์ให้เรียบร้อยก่อน ก็อีกสักพักใหญ่เลย ยังไม่ได้ไปเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อ แปลแปลว่าช่วงที่หายไปก็ยังเห็นงานของพี่เธออยู่เรื่อย
ใช่ยังมีงานอยู่เรื่อยๆ มิถุนายนนี้กลางปีก็มีค่ะ ฝากซีรีส์ด้วยนะคะ
ๆได้เห็นคอมเมนต์ไหมเดี๋ยวแฟนใจหายนะ
อุ๊ย ใจหายเหรอ
เออ
ไม่หรอก
หายไปอ่ะ
อยู่ในใจเรา เอ้ย
เออ
เออเอ๊ะเห็นว่ามีผลงานแสดงใช่ไหมคะมีผลงานแสดงอะไรที่จะให้
มีผลงานแสดงค่ะยังมีผลงานแสดงอยู่นะคะ
เราได้เห็นกัน
มีใน Years of You แต่ละปีที่มีเธอนะคะ ก็ฝากด้วยเป็น นับดาวค่ะ เก้า ตอน เก้า ปี สนุกแน่นอนทุกคน หนูอ่านบทแล้วหนูคือเป็นคนที่รอบทตอนต่อไปมาอ่านเสมอเลย ก็ฝากด้วยนะคะ มีเอ่อเล่นกับพี่บอย พี่บอยเป็นคนกำกับด้วยนะคะ
กลับ
แล้วก็เล่นกับ
ได้กับพี่บอย
ไม่ใช่ เล่นกับเอมนะคะใช่
เป็นนางเอกของ คุณบอยเออ่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเอ้ย
ใช ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออนมิถุนายนนี้ค่ะ
เอ้ย
ใช่ มีทั้งออนไลน์ด้วย แล้วก็มีทางทีวีทั้งทางช่องวัน แล้วก็ออนไลน์จะเป็น วันดี Original ค่ะอืม
อุ้ยแปลว่าก็คือช่วงนี้ก็คือยังโอ้โหงานแน่นเหมือนกันนะ
ช่วงนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังจัดสรรเวลาได้อีกอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ่า
เอ อ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ว้ายไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ใน list ที่จะทำในปีนี้ แต่ก็อาจจะก็ได้ เพราะว่าก็เราก็มี skill มาแล้วอะเนอะหลายปี
เออแปลว่าช่วงนี้คือจะเห็นใน part ของงานแสดงเยอะหน่อย
part ของแสดงเป็นหลักค่ะอืมแล้วก็งานอีเวนต์หรือว่างานอื่นๆ ก็ลองมาไม่ปิดกั้นตัวเองแล้วกัน อาจจะมีเส้นทางใหม่ๆ หรืองานถนัดอื่นๆ เพิ่มเติมที่อาจจะไม่รู้ <laughs> ว่าทำได้
อ๋อ
<laughs> ลองมาติดต่อลองมาพูดคุยกันก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจอยากให้เห็น character เชอหรือว่าเห็นว่าเอออยากให้ลองมาทำส่วนไหนก็ก็มาลองคุยกันได้ค่ะ
พักร้อนได้ไปเที่ยวทะเลมาไหมคะ
ใช
เป็นไง่ บ้างหลายๆคนแซวว่าโอ๊ยทะเลมัน
โอ้ยจริงเหรอ
สดใสจริงๆเลย
ไม่อ่าไม่ได้ไปเที่ยวแบบนี้นานแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวแบบนี้นาน แล้วก็เป็น หนูตอนนี้หนูเที่ยวเดือนละครั้งเลยอะหมายถึงเที่ยวเดือนละทริปเลยอะใช่ก็พยายาม plan ไว้
เพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาไม่
ที่ผ่านมาไม่กล้าหยุด <laughs> ไม่กล้าหยุดยาวเป็นห่วงเด็กๆ
อ๋อ
<laughs> ใช่ไม่ไม่ค่อยได้หยุดยาวเท่าไหร่ แล้วก่อนหน้านี้คืองานงานงานเยอะมากจริง
แสดงว่าเราเราต้องรับผิดชอบอะไรเยอะมากในอายุแค่แค่นี้เองกับการ
ๆ ก็ ถ้าถ้า
ดูแลน้องๆใน
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้
ค่าย
หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะหนูแค่เป็นคน active กับการทำงานมาก เป็นเป็น workaholic คนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าอยู่อย่างนี้ถ้าอยู่นิ่งๆแล้วไม่ได้ทำงานก็อาจจะมี
อาจจะเบื่อก่อน
อารมณ์ <laughs>
ใช่ หนูก็จะเริ่มเริ่มไปหาอะไรทำให้ตัวเองค่ะ เช่นอ่าการดูแลตัวเอง <laughs> มากขึ้น เปิดบริษัทตัวเองตอนนี้เอามาจัดการ
พอได้ได้พักแล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่เธอเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้พักนาน
ได้เข้าใจว่า อ๋อ ที่เมื่อก่อนทุกคนบอกว่าเชออันเนี้ยมันมันเยอะไปหรือเปล่า มันหนักนะ เชอก็แบบ ก็ก็ทำได้มันยังจัดสรรเวลาได้แต่อ๋อคนปกติเขาใช้ชีวิตกันประมาณนี้นี่เองเริ่มเข้าใจว่าความหมายของการที่เขารู้สึกว่าเออมันหนักไปคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ว่าเชอเต็มเต็มที่แล้วก็มีความสุขกับทุกอย่างที่ที่ทำงานมากๆนะคะแบบเออมันจะแค่อาจจะไม่รู้ตัวเท่าไหร่เฉยๆอืมโอ้ยรอติดตามใน ไอ จี นะคะ
เออ
ทางโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยเช่นกันเออ
โอเค
ในโซเชียลพี่เธอจะจะเห็นไหมอะ
เห็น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 ถ่ายไว้อยู่เห็นไว้ถ่าย
เน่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 
สีฟ้าสดใส
ไว้อยู่ถ่ายไว้อยู่
อ่า
อาจจะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ